นะครับผมจะถ่ายทำ หลวงพ่อคูณปีหนึ่งเจ็ดและหลวงพ่อสม ปีหนึ่งเจ็ดเหมือนกันนะครับ ออกปีเดียวกันนะครับมีแต่เกจิอาจารย์ดังๆนะครับ สองเหรียญนี้นะครับ หลวงพ่อสม ปืนไฟนี่ก็วัดเขาดินนะครับ อยุธยา นะครับ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับเดี๋ยวผมจะจิบ จับยกขึ้นมาให้ดูนะครับ ดูนะครับ ดูหูเหรียญนะครับ ดูหัวเหรียญนะครับ สวยงามมากนะครับ ดูในภาพรวมเลยนะครับ ถ่ายสองเหรียญพร้อมกัน นะครับ นะครับสุดยอดนะครับ มีจานด้วยนะครับ มีจาน นะครับ มีกระแสเหรียญสุดยอดนะครับ ครับดูหลวงพ่อคูณ ไปก่อนนะครับ ทีนี้ผมจะ ให้ดูหลวงพ่อสม วัดเขาดิน นะครับ จังหวัดอยุธยาปืนไฟนะครับปีหนึ่งเจ็ดเหมือนกัน เหรียญแท้ทั้งสององค์เลยนะครับ สุดยอดนะครับ ถ้าต้องการก็ติดต่อได้นะครับแคปหน้าจอชอบเหรียญไหนก็แคปมาเลยถ่ายพร้อมกันนะครับ อันนี้โค้ดนะครับนี่ โค้ดนะครับดีโค้ดนะครับ สุดยอดนะครับ นี่เลขหนึ่งนะครับ ปืนไฟนะครับหลวงพ่อสม นะครับ วัดเขาดินอยุธยาปีหนึ่งเจ็ดนะครับ เหรียญคมจริงๆนะครับสุดยอดสวยจริงๆดูด้านหลังนะครับ ดูด้านหลังนะครับดูด้านหลัง โอ้ ดูด้านหลังนะครับ เหรียญแท้นะครับเหรียญแท้ เหรียญพวกนี้มันจะ ดูใน YouTube ก็ได้อยู่ใน Google ก็ได้นะครับ มีนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ ครับดู หลวงพ่อคูณ ด้านหลังยันดวงนะครับ เหรียญแท้หลวงพ่อคูณทุกเหรียญปีหนึ่งเจ็ดอยู่ยันดวงนี่ก็ตรงนี้จะแตกนะครับนี่ จึงจะแตกนะครับ ตัวหนอนก็สวยนะครับเขาเรียกตัวหนอนนะครับตัวหนอนสวยๆ นะครับ ตัวหนอนหมูนะครับ สวยๆนะครับเดี๋ยวผมจะพลิกไม้ดูนะครับ สุดยอดนะครับ นี่นะครับ ติดเลยนะครับสวยงามนะครับ ด้านหลังปิ้นนะครับ นะครับสวยไหม นะครับ ยันดวงนะครับ ต่อโคตรจนดุ้งเลยนะครับ ลมดำ สุดยอดเลยนะครับ สวยจริงๆงามจริงๆนะครับ ปีหนึ่งเจ็ด บล็อกห้าแตกนะครับ นี่นะครับ นี่เลขห้านะครับแตกถึงนี่เลยนะครับบล็อกห้าแตก นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับบล็อกห้าแตก สวยงามจริงๆนะครับ ครับขอบคุณครับที่ดูที่ชมกันนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สองเหรียญนี้ปีเดียวกันนะครับมีแต่อาจารย์ดังๆนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ ชอบองค์ไหนก็แคปหน้าจอเลยนะครับ เหรียญหลวงพ่อคูณ มันจะปีหนึ่งเจ็ดมันจะมีเก้าบล็อกนะครับ มีเก้าบล็อกนะครับ ทำบล็อกละหมื่นนะครับเก้าหมื่น จะถึงแสนนะครับ นะครับ ปีหนึ่งเจ็ดของหลวงพ่อสมนี้ปีหนึ่งเจ็ดนี้ ปืนไฟนี่ ไอ้ บล็อกเดียวนะครับ ครับขอบคุณครับที่ดูที่ชมกัน ขอบคุณครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ต้องการองค์ไหนก็แคปหน้าจอเลยนะครับครับขอบคุณครับ